สวัสดีครับผมสนุมโซลาร์เซลล์ครับ มานะครับวันนี้มีของมารีวิวนะครับเนาะผมคุยกันก่อนนะครับสืบเนื่องจากว่า ไอตัวอินเวอร์เตอร์ Sun D ผมนะครับมันมีปัญหานะครับขึ้นโค้ด01ตลอดนะครับผม เนาะ แล้วก็ส่งศูนย์ไปแล้วนะครับส่งศูนย์ไปแล้ว1ครั้งนะครับก็รอประมาณเกือบเป็นเดือนนะครับผมก็เลย กลับมานะครับอาการก็ยังเหมือนเดิมนะครับขึ้นโค้ด01อีกนะครับก็เลย ผมขี้เกียจ ส่งเคลมแล้วนะครับผมเนาะเสียอารมณ์นะครับ เนาะก็เลยจัดตัวใหม่มาเลยนะครับเสียเงินอีกเกือบ 20,000 นะครับ จัดตัว LuxPower มานะครับตัวนี้เลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยววันนี้ของมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองมารีวิวกันนะครับผมเนาะ เขาบอกว่าตัวนี้ตัวเทพนะครับเนาะจบงานได้ทุกงานนะครับตัวนี้เนาะผมสั่งมาวันนี้นะครับตัว 6K นะ เดี๋ยวมาลองแกะกันเลยครับผมตัวนี้รับประกัน2ปีนะ นี่นะครับ นี่นะครับตัวใหญ่เลยนะครับนี่ อยู่ภายในกล่องเขาก็จะให้มา นี่นะครับ มีคู่มือนะครับมีคู่มือมาให้คู่มือโอ้ยมีพุกมาให้ด้วยนะครับมีพุกด้วยนะครับพุก4ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวขัน น็อตตัวเมียขันตัว รู้สึกจะเป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะตัวเมียนะครับเขาถอดมาให้อยู่ในถุงนะ เพราะว่าน่าจะ ถ้าใส่มากลัวว่าน็อตมันจะหลุดเข้าไปในเครื่องนะครับผมเนาะ นี่แล้วก็น็อตขันพวก กราวพวกอะไรนี่นะครับก็มีนะนี่นะครับเมนวลนะ เขาบอกว่ารุ่นนี้แถมตัว Wi-Fi กับ CT มาด้วยนะครับตัวนี้นะนี่อยู่นี่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะนี่นะครับ CT กันย้อนนี่นะครับ นี่นะครับมี CT กันย้อนด้วย นะครับ นี่นะครับ Wi-Fi อยู่นี่นะครับ ในกล่องนะอ๋อจริงด้วยนะครับนี่ Wi-Fi โอ้แถมมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่ Wi-Fi อยู่นี่นะครับนี่นะครับ Wi-Fi นี่เลยนะครับ นี่ Wi-Fi จะเป็นพอร์ต HDMI นะ มันทำมาแปลกกว่าเพื่อนเลยนะครับผมไม่เคยเห็นนะที่มันเป็นพอร์ตของHDMI นะครับเห็นแต่เป็นพวก USB นะ นี่นะครับแล้วก็น็อตขันยึดมันอยู่นี่นะ นี่เขาแยกมาในถุงนะครับนี่น็อตขันมันอยู่นี่4ตัวนะครับนี่ น็อตขันมันอยู่นี่หมดเลยนะเขาแยกมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ติดตั้งมาให้ นะ ถ้าหาไม่เจอก็หาดีๆนะครับ มันอยู่ในกล่องนะนี่นะครับมี Wi-Fi ตัวหนึ่งแล้วก็สาย CT กันย้อนนะครับนี่ที่มันแถมมาให้นะ นี่นะครับมีแค่นี้แล้วก็พุกนะครับแล้วก็คู่มือ นี่พุกอีก4ตัวแล้วก็น็อตยึดต่างๆนะครับนี่นะประมาณนี้เลยนะครับ มีโลโก้นะครับ Lux Power TEK นะครับนี่นะ ภายในรอบๆนะครับก็ เป็น งานค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้นะ มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะฟิลเตอร์อยู่ด้านข้างด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับมีกรองฟิลเตอร์กรองฝุ่นต่างๆนะครับผมเนาะ ก็จะมี mem plate นะเดี๋ยวผมยกให้ดู mem plate ก่อน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น mem plate นะครับนี่นะครับ Lux Power นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงฟิลเตอร์นะ ด้านข้างของเครื่องนะครับจะมี warranty นะนี่นะครับผม มี warranty นะครับนี่มีบาร์โค้ดนะครับผมอันนี้จะเป็น ด้านข้างๆของเครื่องนะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นตัวกรองนะครับกรองฟิลเตอร์นะครับเวลาพัดลมมันทำงานดูดอากาศ flow ขึ้นไปนะครับ flow ขึ้นไปเนี่ยนะครับอากาศก็จะออกฝั่งนี้นะครับออกฝั่งนี้นะครับตามหลักการแล้วอากาศเย็นมันจะอยู่ด้านล่างนะครับอากาศร้อนมันจะอยู่ด้านบนนะอันนี้คือเขาดูดอากาศขึ้นนะครับพัดลมจะมีอยู่3ตัวนะพัดลมจะมีอยู่3ตัวนะครับผมสลับกันทำงานนะครับผมนี่นะครับก็จะมีพอร์ตทั้งหมดนะครับนี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไล่จากนี้ไปก่อนนะตัวนี้จะเป็น พอร์ต CAN นะครับนี่นะครับ CAN กับ RS 485นะตัวนี้นะครับผม นี่เอาไว้ใช้กับ ตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่มันสามารถสื่อสารกันได้นะครับผมเนาะสามารถต่อแบตเตอรี่เข้าไปได้เลยนะครับที่มีพอร์ต CAN นะนี่นะครับผม เนาะถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต NTC นะครับนี่นะครับสามารถตั้งค่าได้นะครับนี่ครับ ก็บิดลูกบิดขึ้นลงได้นะครับนี่นะครับ ต่อมาก็เป็นพอร์ตของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เป็นของ ตัวนี้จะเป็น HDMI นะผมเพิ่งเคยเห็นนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่แปลกกว่าเพื่อนนะ การรับสัญญาณส่งสัญญาณเนี่ยน่าจะเสถียรกว่าและเร็วกว่านะครับผมเนาะในพอร์ตของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ตัวนี้ก็จะเป็น dry port นะครับเนาะนี่นะครับเอาไว้ควบคุม gen นะเอาไว้ควบคุมเครื่อง generator นะครับผมเนาะสามารถต่อได้นะ นี่นะครับด้านบนก็จะเป็นตัว กรองฟิลเตอร์นะครับนี่นะครับด้านบนตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นกรองฟิลเตอร์เหมือนกันนะครับนี่ นะครับถัดมาก็จะเป็นพวกกาวนะครับบาร์กาวแล้วก็สวิตช์นะครับด้านล่างก็จะเป็นพวกสวิตช์ ภาคสวิตช์เนี่ยนะครับภาคสวิตช์มันจะมีอยู่2ตัวนะ สำหรับ Lux Power นะมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับฝั่ง grid นะครับนี่ฝั่ง นี่นะครับฝั่งขาเข้านะครับ PV เข้านะครับ PV in นะครับ AC in นะครับนี่ต้องเปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะไม่ปล่อยไฟออกมาเลยนะครับ ถ้าเราจะเปิดให้มันปล่อยไฟออกมา AC output ออกมาต้องมีสวิตช์ตัวนี้ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับ ดีนะครับข้อนี้ดีมากเลยนะครับผมมันไม่เหมือนตัว ที่ผมเคยใช้ Sun D นะเปิดสวิตช์ทีนึงนะครับมันก็ออกมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งไฟเข้า ทั้งไฟเข้าไฟออกนะครับมันก็จะออกทั้งเข้าทั้งออกพร้อมกันเลยนะครับอันนี้คือเขาก็จะแยกมาอย่างชัดเจนนะครับเขาจะแยกมาอย่างชัดเจนนะสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่นะ ก็ฝั่งด้านล่างก็มี พวกนี่ครับไอ้รูกลมๆอย่างนี้นะ นี่ครับเอาไว้เสียบสายไฟเข้านะครับเพราะว่ามันก็กันจิ้งจกได้ในระดับหนึ่งนะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้คือจะเป็นด้านล่างนะครับด้านล่างของ อินเวอร์เตอร์ของ Lux Power นะ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างนะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะมีแค่ฟิลเตอร์อีกนะครับนี่นะครับฟิลเตอร์อีกฝั่งนี้นี่เห็นไหม ฟิลเตอร์อีกนะครับตัวนี้ก็เป็นลม flow ออกนะครับนี่ลมมันก็จะเป่ามาด้านนี้นะครับนี่ลมมันก็จะเป่าขึ้นมานะครับลมก็จะออกฝั่งนี้นะครับเนาะฝั่งนี้นะครับเนาะ ทางด้านบนก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในกันนะครับ นะครับเวลาเราถอดนะครับจะถอดดูต่อ terminal อยู่ด้านในนะครับผมเราจะต่อสาย ต่างๆนะครับเราต้องถอดกรองฟิลเตอร์ตัวนี้ออกก่อนนะนี่นะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับนี่นะครับลักษณะของฟิลเตอร์นะ เอาไว้กรองฝุ่นนะครับนี่กรองฝุ่นอันนี้สามารถล้างออกได้นะเวลาฝุ่นมันเต็มนะครับเวลาหรือมันสกปรกนะครับผมเนาะพัดลม flow อากาศไม่ดีแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะเหมือนพวกแอร์นะครับผมเนาะมันจะคอยดักฝุ่นเอาไว้นะครับกรองอีกชั้นหนึ่งเหมือนมันไม่เหมือนรุ่นอื่นนะรุ่นอื่นมันไม่มีกรองอย่างนี้มาให้นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของฝุ่นนะฝุ่นมันจะเยอะนะครับตัวที่ผมใช้อยู่นะของ Sun D นะครับผมเนาะดีๆนะครับทำมาอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตัวน็อตตัวนี้นะครับนี่ครับก่อนที่จะเปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ไม่มีกรองแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันใช้ตัวนี้นะครอบเข้าไปอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับถอดมาเลยนี่ครับ นี่นะครับ พอเปิดออกมานะครับอันนี้คือด้านในนะ นี่นะครับก็จะเห็นอันดับแรกเลยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับจะมีพัดลมนะ พัดลม3ตัวเลยนะครับผมนี่ ของ Sun D จะมีแค่2นะครับเขาบอกว่าพัดลม3ตัวนี้นะครับจะทำงานไม่พร้อมกันนะ ถ้าเกิดฝั่งนี้มันร้อนนะครับพัดลมตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ แล้วถ้าเกิดฝั่งนี้นะครับมันร้อนนะครับตัวนี้ก็จะทำงานนะถ้าเกิดฝั่งนี้มันร้อนตัวนี้ก็จะทำงานนะครับผมเนาะหรือถ้ามันร้อนฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับสองฝั่งก็จะทำงานพร้อมกันนะครับเนาะ เห็นเขารีวิวกันว่านะครับพัดลมเนี่ยนะครับจะเสียงเงียบนะครับไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ นะครับตัววัสดุที่ยึดก็โอเคเลยนะครับเป็นแผ่นเพลทนะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับตัวนี้โอ้โห เนี่ยครับรับรองนะครับ สนิมไม่กินแน่นอนแล้วก็ ฝุ่นมันจะไม่เกาะตรงใบพัดลมนะเพราะว่ามันมีกองตัวนี้ดักเอาไว้นะครับ น่าจะลดได้ดีเลยนะครับน่าจะลดฝุ่นได้ดีเลยนะครับเพราะว่า ผมใช้ของ Sun D แล้วฝุ่นมันเกาะแถวใบเนี่ยนะครับเกาะ ซอกหลืบตรงใบเนี่ยนะ นี่นะครับเยอะเลยนะครับต้องใช้แปรงปัดออกนะครับปัดออกแล้วมันก็มาตกแถวๆนี้นะครับผมเนาะ อันนี้นะครับต้องให้ความสำคัญกับพัดลมด้วยนะครับเพราะว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะมีในเรื่องของความร้อนนะครับเขาค่อนข้างออกแบบมาดีนะแต่ว่าตัวชิปที่อยู่ข้างในตัว AI เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะฉลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ นะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมเนาะภาคของแบตเตอรี่นะมีแบตบวกแบตลบนะครับเนาะ เหมือนเดิมครับ ท่านจะเห็นว่าน็อตตัวเมียมันไม่มีใช่ไหมครับนี่น็อตตัวเมียมันอยู่นี่นะครับเขาได้แยกเอาไว้ให้แล้วเขาแยกอยู่ในถุงนะครับนี่ตัวที่ผมบอกนะ นี่นะครับน็อตตัวเมียอยู่ในถุงนะครับนี่ นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาเขาขนส่งเนี่ยนะครับน็อตมันชอบหลุดนะเขาก็เลยแยกมาให้เลยนะครับนี่นะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น PVA PVB นะมันเข้าได้2 string นะครับนี่ นะครับเป็น terminal นะครับตัวนี้ terminal เป็น terminal ที่เป็นแบบมาตรฐานเลยนะนี่นะครับผมโอ้โหหนาแน่นเลยนะครับ หนาแน่นเลยนะครับใช้หางปลา เข้าหางปลาแล้วก็เข้าตัว terminal นี้ได้เลยนะครับผมเนาะรับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับผมเนาะมันไม่เหมือนตัวอื่นนะที่เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกกลมๆนะครับหรือพลาสติกเหลี่ยมๆนะครับ เราปอกสายไฟแล้วก็เราแหย่เข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับอันนั้นมีสิทธิ์ที่จะ หลวมคลอนได้ง่ายนะครับอันนี้โหแน่นเลยนะอันนี้แน่นเลยนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับผมเนาะ ฝั่งก็จะมีฝั่ง PVA PVB นะครับ2 string นะครับ แต่เวลาขนานกันนะครับเวลาอนุกรมกันก็อย่าให้โวลต์มันเกิน นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก AC input นะครับผมก็จะมี LN นะ LN แล้วก็ มีกาวนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็น AC output นะครับมี LN แล้วก็มีกาวนะครับฝั่งนี้แล้วก็เป็นgenerator นะครับเป็น generator นะ นี่นะครับ Gen LN นะครับผมสามารถเอาเข้าร่วมได้นะครับ Generator นะครับนี่ก็เป็นตัวกรองนะครับนี่กรองฟิลเตอร์นะครับ ตัวไหนที่เป็นช่องลมนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวไหนที่เป็นช่องลมเข้านะครับนี่เขาจะใส่กรองไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอันนี้ก็มีกรองนะนี่นะครับฝั่งนี้ก็มีกรองนะ นี่นะครับผม ส่วนตัวอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าตัวนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆนะครับ ก็มี Enter มี Down มี Up มี Return นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น normal นะครับ แล้วก็อะไรนี่ fake อะไรหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอเล็กนะ หน้าจอเล็กมากนะครับ มันไม่เหมือน Sun D ผมนะ Sun D ผมดูดิ หน้าจอเบ้อเร่อเลยนะครับ สีอีกนะ เป็นจอสีอีกนะครับผมเนาะ อันนี้ผม ถามทางศูนย์เขาว่าจอเนี่ยมันปิดได้ไหมมันสว่างนะครับ แล้วผมไม่ชัวร์ว่ามันจะ กินกระแสเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่ามันติดอย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมเนาะทั้งคืนนะครับนี่ นะครับ อันนี้เขาก็เป็นจอเล็กนะ ตัวนี้เขาก็ทำมาเล็กๆเลยนะครับผมเนาะเขาน่าจะ ประหยัดในเรื่องของพลังงานที่มันมาเลี้ยงหน้าจอนะ อ่ะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวตัวเครื่องกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบการใช้งานนะ อ่ะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเนาะนานแล้วไม่ได้ลงคลิปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มานะครับให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับจาก Facebook จากในกลุ่มนะครับผมเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับผม